นิทานชาดกเรื่อง อรรถกถาจิตตสัมภูตชาดก ว่าด้วยผลของกรรม ณ พระเชตวันมหาวิหาร พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่เหล่าพระภิกษุ ขณะนั้นมีพระภิกษุสองรูปที่สนิทสนมจนแยกจากกันไม่ได้ แม้แต่ในยามบิณฑบาตก็ยังเดินคู่กันเสมอ ทำให้พระภิกษุอื่นสนใจและตั้งคำถามว่าความผูกพันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงมีพระดำรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ความสนิทสนมของสองภิกษุนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นสิ่งที่สืบเนื่องมาตั้งแต่อดีต จากนั้นพระองค์จึงทรงเล่าเรื่องในอดีตดังนี้ นิทานในอดีต เมืองอุเชนีในอดีตกาล ในดินแดนแห่งความรุ่งเรือง เมืองอุเชนีเป็นนครใหญ่ที่ปกครองโดยพระเจ้าอวันตีมหาราช ในเมืองนี้มีครอบครัวจัณฑาลครอบครัวหนึ่งที่ยากจนแต่เปี่ยมไปด้วยความรัก มีลูกชายสองคนคือ จิตตากุมาร พี่ชายผู้สุขุมและฉลาดหลักแหลม และสัมภูตกุมาร น้องชายผู้ร่าเริงและกล้าหาญตั้งแต่วัยเด็ก ทั้งคู่มีความใฝ่ฝันอยากออกจากชีวิตความยากจน และเชื่อว่าศิลปะการแสดงจะเป็นหนทางสู่ชีวิตใหม่ พวกเขาฝึกฝนดนตรีและการแสดงละครจากครูในหมู่บ้านอย่างไม่ย่อท้อ เมื่อเติบโตขึ้น พวกเขาออกเดินทางไปยังเมืองหลวงเพื่อแสดงฝีมือที่ประตูเมือง แต่โชคไม่เข้าข้าง การแสดงของพวกเขากลับกลายเป็นเป้าหัวเราะและดูถูกจากคนในเมือง